Hell yeah get something distorted in my style สวัสดีครับ abobo Big Adventure ครับกับผม Distortion โอเคเรามาเริ่มด่านที่ เชโตด่าน7แล้วเนี่ยโอเคครับ <laughs> เชโต มิกเกอร์แมน เย่ไป อุ้ย โอ้โอ้โอ้ชิบหายอะไรวะเนี่ย <laughs> ยิงแม่งเลย อุ้ยเฮีย โอ้โหโดนไม่ได้เลยนี่ว่าสตอ เฮ้ย แฟบแฟบ ครับ อุ้ยเฮียนะครับ ออกไปเรื่อยๆครับไปตามทาง ไปแล้วกูไม่รอใครแล้ว ไม่ทัน เฮ้ย ด่าเชี่ยเหรอของมึงเนี่ยไอ้สัส อ๋อ โอ้ยเหี้ยโดนตุยตูด นี่ ต้องลงไปอย่างรวดเร็วครับลงไปอย่างงี้ นี่ลงไปอย่างรวดเร็ว โอ้โอ้ย โอ้โห อ๋อ นี่ธรรมดาที่ไหนชาร์จได้ไหมเนี่ยไม่ได้โอ้โหเฮีย เย้ย โอ้ยสัตว์ อ้าว มึงไอ้เหี้ย ไปก็ได้วะ เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนแล้ว โอ้ย เออ ตามนะเว้ย เจาะ อ๋อไอ้เหี้ยนี่มาแล้ว กูจะยิงมึงตัวมั้งมึงเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ไปแล้วไปแล้วกูขอโทษ โอ้กูขอโทษ โอ้ ย นี่โอ้ จะตายแกฮะ ตาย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  มองไม่เห็นอะไรเลยวะ เฮ้ย เปิดไฟให้กูมั้งดิ อู้ นี่ข้างชั่ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห จะเริ่มไกลไปไหมเนี่ยโอ้ย โต ไอสัตว์ โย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 เอ้ย นี่ครับแม่ ผมนี่ เสียล็อกแมนเว้ย โธ่ จอกเฮ้ย เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ <laughs> มาละ เยอะ อ้าว กูจะได้ใช้ท่าไม่ตายกับเขาบ้างไหมเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ โหจับแบบ เฮ้ยไปได้แล้ว แหลมเป็ด อู้ นี่ ไป สัตว์นี่ต้องผ่านกันเนี่ยไปแล้วไปแล้ว ชิบหายแล้วเร็วๆไปเร็วไป นี่ต้องครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้รีบไปครับรีบไปอย่ารีรอ ไปเร็ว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  นี่ผ่านมันโอ้โหเฮีย สัตว์ในขี้โกง เฮ้ยได้เลือดแล้ว โดนทำไม่ได้กู โอ้โห โหดสัตว์ โหดจริงๆ โอ้ยพี่ครับ โอ้ยพี่ครับ เฮ้ย โอ้ยสัตว์ ไปละ เอ้ย เย็ด จะบอดแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ย คุ้น เย็ด ไอ้สัตว์มาเนี่ย เฮ้ย แม่งโหดมึงจะโหดไปไหนเนี่ย โอ้ เจโต โต โต มา ไม่ได้แดกหรอกมา เย้ เย้ โดนมึงโดนท่าไม่ตายกูแล้ว มึงยิงไปทางไหนอะ ไอ้สัตว์ โอ้ อ้าว อ้าว อะไรวะอุ้ยชิบหายแล้ว เยโต อ้าวตายห่าเลย โอ้ สู้ไงวะ ชิบหายแล้ว ไกลหมดแล้วด้วย มา โยเฮ้ยโย อู้ เดี๋ยวโธ่ยิงอะไรวะยิงอะไรวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ใช้ยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อน นั่นนั่นนั่นโอ้ยเฮีย โดนเลย อือ อะไรโถ กิ๊กก๊อก อุ้ยเปล่าพี่ เปล่าครับ นี่ เจ้าน้องแต่ถ้าไม่ตาย บูช ถุย ยังไม่ตาย โอ้โอ้โอ้พี่ครับพี่ครับ ไปละไปแล้ว อ๋อจุดอ่อนมันอยู่ที่หัว นี่ กระจอกมาก โอ้ยเปล่าครับพี่ครับ เฮ้ย ยิงข้าไม่ได้หรอก ข้าเป็นเทพ เฮ้ยจะไม่ได้อ้าวหลบไม่ทัน เอ้ย มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ้าวเฮียแล้วไงเฮียแล้วไงกู โอ้ยนั่นไง โอ้ย กูจะผ่านไหมเนี่ยไอ้สัส เริ่มใหม่เลย เอาไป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  โอ้ยเหี้ย โอ้ย สงครามยังไม่เลยอย่าเพิ่งนับศพทหารเคยดูแล้วป่ะอ้าวไม่ทันแล้ว เอ้านั่นไงโอ้ เอ้า โห ได้ทีนึงนะเว้ย มา ไอสัตว์นี่ตายยากตายเย็นเหลือเกิน มา อุ้ยเปล่าครับพี่ครับ โอ้ยไป เอ้ย อย่าโด เย็ดมาเกิดตรงนี้เลยโจ หมาไอสัตว์กูเล่นทำให้ตายก่อนเลย อ้าว ได้เรื่องไหมนะ ได้เรื่องอยู่ นี่ โอ้ โอ้ โดนแม่งหมดเลย โอ้ยบัดดี้ท้อบัดดี้เทเทนะ มันจะมาเกิดใกล้กูอีกนะเคลียร์แล้วไง ดึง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  มา จะไป ไอ้เหี้ย ตายให้กูเหอะตายให้กูเหอะไอ้เหี้ยตาย เย็ดผ่านแล้ว ไอ้สัตว์ผ่านสักที อย่าบอกนะ เจอ ฮะอะไรวะ อะไรอะ What is this? คือเอียงก็ แผนที่ไปหาลูกโธ่ เชด หรือ เอาตอหลิวไว้ทำไมล่ะเฮ้ย <laughs> ยังรอ จ้า โกคาบอ เย่ <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ